มาแล้วเราก็ไปกันต่อ จะถึงละ มา อ๋อ ต้องสู้กับทหารเรือ ว่าแล้ว มันต้องมีเรื่องกับทหารเรือแน่นอน มาเดี๋ยว ทางนี้เดี๋ยวเคลียร์เองไม่ต้องห่วงหรอก ไอ้พวก ทหารเรือกิ๊กก๊อก มา มาดิ โอ้ อันน่ะมีหลบได้แล้วเว้ย อะไรพวก จับได้เปล่าพวก จับได้เปล่า จับได้เปล่า จับได้เปล่าพวก โอ้โห ไหนวะ มาดิ ตายง่ายเกิน มา มี skill หลบละ
頼む。
ไปไหนต่ออ่ะ ไปตรงนู้นเหรอ
ここっぽいな。と。
มา เราก็มาตรงนี้กัน นี่
と。
เข้านี่ เสร็จเรียบร้อย มา อ๋อ มันให้ใช้ ฮาคิสังเกต นี่ ฮาคิสังเกต
よし。
ดูก่อน อ๋อ ข้างใน อ๋อ มันขังพวกไว้นี่หว่า อยู่ข้างในตัวหนึ่ง จุดสีเขียวๆอ่ะ มา เนี่ยเห็นป่ะ จุดสีเขียวๆมันให้ไปช่วยจุดสีเขียวๆอ่ะ มันขังพวกไว้ มา เดี๋ยวเราจะมา พร้อมลุยกับทหารเรือกันเลย มาดิ กลัวที่ไหนเล่า กลัวที่ไหนเล่า เอาอะไรเนี่ย กลัวที่ไหนเล่ากลัวที่ไหนเล่าเป็นไงเล่า กลัวที่ไหนเล่า เป็นไงเล่า เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเจอเป็นไงโต โอ้โอ้ หลบหลบหลบ หลบเป็นไงล่ะเอาโถ เป็นไงอ่ะถ้าอันน่ะ อ่ะเป็นไงตายเอาตายยังตายยัง ตายแล้ว มา แล้วมึงให้กูไปตรงไหนเนี่ย อ๋อ ช่วยใครวะ มันให้ไปช่วยใครวะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะ คือมันให้ไปช่วยใครก็ไม่รู้ มากดตัว Y มา อ๋อชอปเปอร์
助かったぞ。どこも怪我はねえか。
ลูฟี่เป็นไงสบายดีไหมขอบใจนะที่มาช่วย ชอปเปอร์ บอกงี้
お、ルフィ。お、
มา
な
แล้วเราก็จะไม่ไป
ありがなんかよ。お。
พูดเลอะเทอะละคือ มันจะนานแล้วคลิปมันจะยาวไง อันนี้มันให้อัพ เอ้า มีแค่นี้เองเหรอ งั้น ผมขออัพอันนี้ก่อนแล้วกันคือเลือด คือผมขออัพเลือดก่อนแล้วกัน มาแล้วเราก็จะไปกันต่อ ที่ตรงนู้น มา ตอนนี้เรา มาช่วยชอปเปอร์แล้วนะ แล้วก็เราก็จะไปช่วยใครต่อผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะไปตามจุดนี้เนี่ย ว่าไงเจนนี่ มันใช่หรือเปล่าใช่เจนนี่หรือเปล่าไอ้ผู้หญิงผมสีเขียวอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อะไรเนี่ย เอ้า อ๋อคุยกับเจนนี่ มา
ええ。
มันใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะใช่ชื่อเจนนี่หรือเปล่า มา แล้วเราก็ ไปกันต่อตรงนี้ เดี๋ยว ขอตัวลาก่อน ขอตัวไปนู่นก่อน อันน่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาดิ ตีท้ายครัวเป็นไงเรา เอาดิ จับได้เปล่า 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 จับได้เปล่าแค่นี้จับได้เปล่าฮะ แค่นี้จับได้เปล่า จับได้เปล่า อ้าวอ้าวอ้าวลึงหน้า ลึงหน้าลึงหน้า ลึงหน้าหรอลึงหน้าหรอ ลึงหน้าลึงหน้าโอ้โหลึงหน้าอีกแล้ว ลึงหน้าลึงหน้าโอ้โหเป็นไงล่ะ มับไปเลยเป็นไง มาแล้วเราก็จะไปกันต่อ มา เราก็จะรีบวิ่งไป ว่าไง ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ป่ะ มันให้มาตรงนี้มันให้มาตรงนี้ใช่ป่ะ อันนี้เจออีกแยะเจออีกแยะเจออีกแยะตัวไหนตัวไหน อ้อสองตัวนู่น มาเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับ ไอ้ โจรป่าก่อน มา เอาดิ ก็มาสิครับ โอ้โอ้เจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ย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 เจ็บนะโอ้ โอ้ เอาดิ เจ็บนะเว้ย มาดิ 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 ก็มาดิครับ เป็นไงเรา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เป็นไงเรา เจอนี่เป็นไงเรา มาแล้วก็ไปกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้มีของ นี่ไงของเจอแล้ว เก็บเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ มันให้ไปช่วยใครอ่ะ อ๋อ เข้าใจละ มันให้ไปไหนวะ ไปไหนผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมขอไปเรื่อยๆก่อน อะไรพวก โอ้ย อันนั้นเรือผมนี่หว่า เออใช่มันต้องไปที่เรือก่อนนี่หว่า ใช่ปะวะ อันนี้เรือซันนี่นี่หว่า ว่าไงพวก นี่ไง เรือซันนี่ เป็นไงเรามาถึงเรือซันนี่แล้ว คุยกับชอปเปอร์
ねえ。うん。頼む。
แล้วมันหายไปไหนตอนเนี้ย เอ้า ยังไม่จบอีกเหรอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเข้าถ้ำมันก่อน อันนี้ มันไม่ใช่แบบว่า ถ้ำมังกรนะ แต่มันคือถ้ำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าผมจะเรียกว่าเป็นถ้ำมังกรแล้วกัน เป็นที่มังกรอยู่อาศัย ยามฝนตกฟ้าร้องเนี่ยมังกรมันจะได้มีที่อยู่อาศัยไง มา อันนี้ผมล้อเล่นนะ ก็แค่มุกเสียวๆอะครับ เอา ไปไหนเนี่ย เอา แล้วจะมาลอดถ้ำ แล้วจะมาลอดถ้ำมังกรทำเพื่อ ฮะ โอ้โห นึกว่าลอดถ้ำมังกรแล้วมันจะเจอไง ที่ไหนได้ลอดถ้ำมังกรแล้วมันไม่เจอ มา มันให้ไปไหนต่อวะ ผมก็ลืมแล้วด้วยดิ อันนี้น่าจะเป็นประเทศวาโนะนะ ที่ผมดูแล้วว่าคือมันน่าจะเป็นประเทศวาโนะ เดี๋ยวขอใช้ฮาคิสังเกตก่อน อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ น่าจะไปอยู่ตรงพวกกลุ่มนู้นมั้ง มันต้องไฟกับโอ้ย ของดีด้วย ของส้ม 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 ของดีด้วย นี่ไง เจอละ มา
おい。
เอ้ย ว่าไงพวก มันบอกเงี้ย แล้ว เจ้าหมวกฟางแกต้องตายที่นี่เนี่ย เดี๋ยว จะเจอ
お前、ルフィ。
ข้าจวก ให้มา แล้วก็ลูฟี่หมวกฟางก็บอกว่าได้เลย เดี๋ยวจัดให้
手を貸す。
มา
おい、覚悟しろよ。
มา เป็นไงเรา อะไรเนี่ย B กดลงล่าง B อ๋อ มันให้ใช้ฮาคิไง กดล่าง มา มันให้ใช้ฮาคิไง เคลือบฮาคิ เอาดิ เอาโถ เดี๋ยวขอลูกกระจอกก่อนนะ เดี๋ยวขอลูกกระจอกก่อน ลูกกระจอกเกียร์สี่เป็นไงเรา เอา
こんにゃろ。
เออโอ้โถ เอาดิ เอาโถ เอาดิ เอาดิเกียร์สี่เป็นไงเรา ลูกกระจอกเหรอลูกกระจอกเหรอลูกกระจอกลูกกระจอก ลูกกระจอกลูกกระจอก ลูกกระจอกเกียร์สี่เป็นไงเรา แล้วก็ ขอตามด้วย ท่านี้นะ เอ้า ใช้ไม่ได้โถ เอ้าตาย ตายตายผมตาย เอาโถ เอาเดี๋ยวขอกันละ ขอกันละ เอาดิ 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 ตอดตอดนี่คือการตอดนี่คือการตอด นี่เกียร์สี่เป็นไงเราเกียร์สี่ เออเจ็บนะเว้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเกียร์สี่เกียร์สี่ เอาดิหันหลัง เกียร์สี่เป็นไงเรา อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บ เอาดิเอาดิ เอาดิ ไง นานละ แป๊บเดียว ง่ายๆ
よし。
ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้เกียร์สี่ยังไงผมก็ไม่รู้หรอกคือมันใช้ฮาคิยังไงอ่ะคือ ผมไม่รู้หรอก